จะมาสอนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือแบบออนไลน์นะครับ วิธีการเติมขั้นตอนแรกให้กดที่เติมเงินมือถือ หลังจากนั้นสามารถเลือกค่ายโทรศัพท์ค่ายใดก็ได้ที่ลูกค้าต้องการที่จะเติม หลังจากนั้นให้ป้อนเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าที่เข้ามาทำการเติมครับ กดเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม กดที่จ่ายตอนนี้ครับ ใส่รหัสผ่านที่ทำการตั้งค่าเอาไว้ หลังจากทำรายการเสร็จ ถ้าหากต้องการพิมพ์หรือส่ง SMS ให้ลูกค้า สามารถกดดูรายละเอียดรายการ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด กดข้อความ ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการส่ง SMS ไปหา กดยืนยันการส่ง